กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Cabal Infinity Combo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MamMoth YTJ เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ปล่อยป่ากับ 24 ชั่วโมงลงดันนะครับสองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าแบบไหนนะครับที่ได้กำไรหรือว่าทำกำไรได้ดีกว่ากันนะครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยคิดอยู่แล้วนะครับว่าปล่อยป่ามันคุ้มกว่าหรือเปล่าวะเราจะไปเสียเวลาลงดันกันไปทำไมนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะลงดันเท่าที่ผมลงไหวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลงดันที่เป็นดันโหดๆนะครับอาจจะลงดัน 130 หรือว่าดัน 125 ดัน 120 ดัน 110 อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ จะทำคลิปนี้นะครับ เท่าที่ตัวเองทำไหวนะครับ ก็คือปล่อย map ไหนไหวนะครับ ผมก็จะปล่อย map นั้นนะครับ หรือว่าผมลงดัน map ไหนไหวนะครับ ผมก็จะลงดันนั้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละตัวละครด้วยนะครับ ว่าลงดันคือจะปล่อยเนี่ยปล่อย auto เลยนะครับ คือเราจะไม่มีเวลาเล่นมากมายนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับส่วนที่เราเล่นมือนะครับ อันนี้ผมจะปล่อย auto คือปล่อย auto ทิ้งไว้เลยนะครับ 24 ชั่วโมงเนี่ยทั้งหมดรวมๆแล้วครับ 48 ชั่วโมงนะครับ ที่จะปล่อย auto ไว้นะครับ ก็จะมีการเข้ามาดูบ้างนะครับ การหลุดหรือว่าการตายนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ คือถ้าเกิดเราปล่อย bot นะครับ ปล่อย bot ตามป่านะครับ หรือว่าตาม map ต่างๆนะครับ มันก็จะเป็น map PK ทั่วไปนะครับ ตรงนี้เราอาจจะตายได้นะครับ หรืออาจจะโดนพวกลอบสังหารได้ครับ ผมก็เลยต้องแบ่งเวลานะครับ มาดูตัวละครเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อย bot อย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้นะ คือตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครปล่อยตรงไหนไหวนะครับ ก็สามารถที่จะปล่อยไว้ได้เลยครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าแบบนี้นะครับ Inferno นะครับ น่าจะฟาร์มไวสำหรับตัวผมครับ จริงๆนะครับ ส่วนตัวฟาร์มนะครับ คือเราฟาร์ม map ไหนไวนะครับ ก็สามารถไปฟาร์ม map นั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็น map เนี่ยสาม map ท้ายนะครับสาม map ท้ายเราเนี่ยจะดีกว่านะครับ เป็น map พวกนี้นะครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ของมันจะตกน้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ส่วนดันนะครับ ผมคิดว่าผมจะลงดัน 130นะครับ หรือว่าดันสีแดงนะครับ หรือว่าดันไลแคนนะครับ หรือว่าดันเข็มทิศ3ดันนี้นะครับ ผมอาจจะแบ่งเป็นสัก 20-30 นะครับจำนวนรอบนะ30 รอบอาจจะแบ่งกันคนละ30 รอบนะครับ24 ชั่วโมงผมจะลงได้อยู่ประมาณ100 รอบ หรือว่า110 รอบ ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับ จากตัวละครผมลงไหวนะครับ ส่วนดันสูงๆนะครับ ผมอาจจะมาทำคลิปแยกนะครับ ว่าลงดันแต่ละดันเนี่ยดันไหนคุ้มสุดนะครับสำหรับ CP ที่ต่ำกว่า 400,000 นะครับ หรือว่าพลังนะครับผมติด CP นะครับ ก็คือตอนนั้นเล่นเมียโฟพูดกัน CP ครับถ้าเกิดมีบางคลิปที่ผมเรียก CP ไปอันนี้ต้องขอโทษทีนะครับ เพราะว่ามันติดคำจากเกมนั้นๆมาครับ โอเคครับสำหรับการปล่อยฟาร์มนะครับ แต่ละ map นะครับ ผมก็จะกดยานะครับ เป็นยาที่เขาแจกมานะครับ 1 วันเต็มๆนะครับ ตรงนี้จะได้ EXP drop นะครับ แล้วก็ EXP เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ระยะเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมก็จะกดไว้เลยนะครับ ผมจะเริ่มปล่อยตอนประมาณสัก 3 ทุ่มนะครับ ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง 3 ทุ่มผมก็จะ มาลงดันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่าลงดัน ส่วนจุดบอทนะครับ ผมก็จะปล่อยตรงนี้แล้วกันนะครับมอนก็จะเยอะนิดนึงหรือเปล่า ต่อไปสำหรับการ drop rate นะครับ drop rate ตรงนี้นะครับผมก็จะไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าผมกดตรงนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้ drop box นะครับ drop box นี่ผมจะเอาไปเปิด ผมจะไปใส่ตอน 500 นะครับ 500 ในดันนะครับ เพราะว่าตาม map นี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใส่ drop box เท่าไหร่นะครับ drop rate drop box อะไรพวกนี้ผมก็จะไม่เคยกดนะครับ ถ้าเกิดผมปล่อยฟาร์มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับใน 1 วันนะครับ หรือว่า 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำสำเร็จในทั้ง2อย่างแล้วนะครับ กับการปล่อยบอท24 ชั่วโมงนะครับ vs ลงดัน 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการปล่อยบอทของเราก่อนดีกว่านะครับ ว่าผลตอบแทนนี้จะเป็นยังไงนะครับ จากที่ผมมองด้วยตาเปล่านะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่มันแบบคือของที่ได้มาอาจจะไม่ได้เยอะมากตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกเศษ craft พวก dungeon ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกใบดันนะครับ ใบดันก็จะเป็นของดันแมลงนะครับ 125 ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ดันใบแมลงมา 4 อันนะครับ ของทุกชิ้นที่ผมได้มานะครับ ผมก็จะตีบวกเป็นจำนวนเจมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่เราได้มาครับ หินอัปเกรดนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันได้มาหรือเปล่านะครับ แต่มันอยู่ในหลังช่องนะครับ หลังช่องที่ผมได้ คือช่องนี้ผมจะไม่ได้เพิ่มอะไรไว้ไง แล้วมันมีหินอัปเกรดเพิ่มมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ได้หรือว่าอะไร แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่หรือเปล่า แต่หินแดงอาจจะใช่นะครับ หินแดงก็มี2ก้อนตรงนี้ก็คือตัดทิ้งไปแล้วกันนะครับ ผมจะไม่บวกนะครับ ผมจะบวกแค่พวกนี้แล้วกันนะครับ พวกเศษ craft แล้วก็ใบดันนะครับ โอเค ไปดูอันแรกกันเลยแล้วกันนะครับ เป็น เศษ craft นะครับ เป็นเศษ craft ของบอลส้มและบอลเขียวนะครับ ตรงนี้ไปดูราคากันนะครับ เราได้มา 22 อันเศษ craft บอลส้มกับบอลเขียวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 40 เจมนะครับ เราจะบวกไปที่ 880 เจมครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นผงนะครับ ผงไว้ craft ยาเกตนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3 เจมนะครับ เราได้มา 32 ชิ้นครับ เราจะบวกไป 96 เจมครับ ต่อไปจะเป็นเศษ craft ดัน 135 นะครับ เราไปดูราคากันครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 36 ถึง 37 38 เจม ผมตั้งไป 38 เจมแล้วกันนะครับ ราคากลางๆ เราจะบวกไป 646 เจมครับ ต่อไปจะเป็นของ craft ยาเกตเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะราคาไม่เท่าไหร่นะแต่ผมไปดูราคาก่อน นี่จะอยู่อันละ1เจมนะครับ ก็ถูกมากครับ แต่บวกไปแล้วกัน บวกไป 24 เจมครับต่อไปจะเป็นใบดันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาใบดันกันก่อนนะครับ เราได้มาทั้งหมด 4 ใบครับ จะบวกเพิ่มไป 380 gem ครับต่อไปจะเป็นของ craft ดัน 145 ครับจะอยู่ที่อันละ 26 gem ครับต่อไปจะเป็นเศษ craft ดัน 85 นะดัน 105 ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 10 gem ครับเราจะบวกไป 230 gem ครับต่อไปเป็นเศษ craft ดัน 125 ครับตอนนี้อยู่อันละ 6 gem ครับเราจะเพิ่มไป 108 gem ครับต่อไปจะเป็นเศษ craft ดัน 195 นะครับตอนนี้อยู่อันละ 57 gem ครับบวกไป 1,596 gem ครับหมดแล้วนะครับมีเท่านี้นะครับสำหรับการปล่อยบอทฟาร์มนะครับแล้วก็กดยาคูณด้วยนะครับกดยาถั่วด้วยนะถั่วเหลืองนะครับสำหรับการปล่อยบอทฟาร์ม map นะครับหรือว่าฟาร์มป่านะครับเราจะได้ gem อยู่ที่ 4,222 gem ครับคือตรงนี้เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับก็คือมีแค่ยากับ mana นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคหรือเปล่าอันนี้ก็แต่เราไปรอดูการลงดันของเราดีกว่าครับ24 ชั่วโมง ส่วนสำหรับการปล่อย auto ดัน 24 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพอดีเซิร์ฟมันปิดนะครับแล้วมันไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับผมก็เลยทดเวลาไปให้มันนิดนึงนะครับให้มันพอที่จะลงประมาณสัก100รอบได้ครับดันเพราะว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยผมก็ลงอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับประมาณนี้อยู่แล้วครับเซิร์ฟสึกมาปิดปรับปรุงซะได้โอเคครับของที่ได้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับดันที่ผมลงไปก็จะเป็นดัน 130 นะครับหรือว่าดันสีแดงนะแล้วก็อีก 10 รอบนะครับผมก็จะลงเป็นดันไลแคนนะครับส่วนดัน 130 เนี่ยผมลงไป 90 รอบนะครับแต่ไลแคนเนี่ยลงไป 10 รอบก็ไม่ได้อะไรเลยครับได้โอบปานหนึ่งเลยแต่ราคาก็ไม่น่ามีนะครับแล้วก็พวกดาบไลแคนอะไรพวกนี้ผมก็ย่อยหมดละเพราะว่ามันไม่ค่อยมีราคานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับแน่นอนคือหินแน่นอนครับก็จะเป็นหินขาวแล้วก็เป็นหินแดงนะครับแล้วก็มีหินอวบนิดๆหน่อยๆนะครับ100 รอบก็ไม่เยอะมากครับส่วนราคาที่เราลงทุนไปนะครับ100 รอบนะครับผมซื้อมาอันละ37 gem นะครับของ craft นะครับหรือว่าเศษ craft ผมใช้ทุน craft ไปทั้งหมด 3,168 gem นะครับจากที่มองด้วยตาเปล่านี่ผมเริ่มสงสัยแล้วว่ามันจะขาดทุนหรือเปล่าอันแรกเลยนะครับเราก็ไปดูนี่ก่อนแล้วกันนะครับเป็นหินอวบสีขาวนะครับหินอวบสีขาวตอนนี้ราคาค่อนข้างตกต่ำมากนะครับอยู่ที่ 5 gem นะครับเราได้มาในจำนวนที่ 182 อันนะครับหินอวบเราได้ไป 910 gem ครับต่อไปจะเป็นหินอัปเกรดสีขาวนะครับเราได้มาทั้งหมด200เท่าไหร่251 อันครับตอนนี้ราคาก็น่าจะตกต่ำเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่23 gem ครับถือว่าถูกมากเลยนะครับสำหรับหินอัปเกรดขาวนะครับเราจะได้อยู่ 5,773 gem นะครับต่อไปจะเป็นหินอัปเกรดสีแดงนะครับผมได้มา 108 อันครับตอนนี้ราคาอยู่ที่อันละ 13 gem นะครับหินอัปเกรดแดงเราจะได้ไปที่ 404 เจมครับ ต่อไปจะเป็นหินอวบสีน้ำเงินครับโอ้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4 เจมเหมือนกันนะครับ ผมได้มา 65 อัน จะบวกไป 260 เจมครับ แล้วก็จะมีพวก rune คิ damage นะครับ ตอนนี้ราคาก็ตกต่ำเหมือนกัน บวกไป 158 เจมแล้วกันครับ แล้วก็จะเป็นพวกเข็มขัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่นับไปแล้วกันครับ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับอีดีน่าจะอยู่ที่ 666 เจมครับ เราจะบวกเพิ่มไปครับ ส่วนใบอื่นนี้ 42 เจมนะครับ ก็ 11 เจมก็ไม่ต้องบวกเพิ่มไปแล้วกัน ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีอันนี้มาอีกนะครับ ก็ยิบยิบย่อยๆนี่ผมก็จะไม่ได้บวกเพิ่มไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยครับ หลังจากบวกแล้วนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 9,171 เจมครับ เราจะลบภาษีไป 10% นะครับ เราจะได้เป็นจำนวน 8,253 เจมครับ ก็เดี๋ยวไปลบกับต้นทุนเราอีกทีนะครับ ต้นทุนเราจะอยู่ที่ 3,168 เจมครับ เลขที่ออกนะครับ เราได้กำไรจาก 24 ชั่วโมงนะครับ ในการปล่อยบอทระหว่างดัน 130 นะครับ 90 รอบนะครับ แล้วก็ดันไลแคนนะครับ 10 รอบครับได้กำไรอยู่ที่ 5,085 เจมครับทุกคน ส่วนสำหรับการปล่อยฟาร์มนะครับ 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เราได้ไปที่ 4,222 เจมใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่ได้หักภาษีนะครับ เราจะหักภาษีไปอีก 10% เหมือนกันนะครับ จะเป็น 3,799 เจมครับ จากที่คำนวณแล้วนะครับสำหรับการปล่อยดันนะครับ จะได้จำนวนเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าปล่อยดัน 24 ชั่วโมงเนี่ยได้มา 5,085 เจมครับ แต่สำหรับการปล่อยป่านะครับ ได้มา 3,799 เจมนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ อันนี้ก็เป็นดันแค่ดัน 130 นะครับ กับดัน100กับดันไลแคนนะครับ ส่วนดันอื่นนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อาจจะเป็นพวกบอลส้มบอลเขียวครับ แล้วแต่ใครลงดันอันไหนไหวก็ลงอันนั้นนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ